I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight.
ค้างอะกลาง
I've been thinking how I'm alright. There's a reason.
มาเวลานี้
11 12 12
ถ้าพลาดอันนี้จะมีเบอร์เดียว
วันนี้นะครับเราจะทำการแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มอาม่าจะไปรถ
ก็จะ
ไฟนะครับ ส่วนพวกเรานะครับวัยรุ่นนะครับ จะปั่นจักรยานกันไปนะครับ ตอนนี้ข้างหลังเขากำลังเตรียมตัวกันอยู่ โอ้โหเฮฮากันใหญ่ สวัสดีครับผมนี่พ่อดินพาเที่ยว เรายังอยู่กันที่เยอรมนีอุนดิงเกน Muehlhofen อยู่นะครับผมข้างบ้านนะครับผมวันนี้เราจะไปปั่นจักรยาน sightseeing tour กันนะครับผมโดยที่เราสองคนเราจะใช้เป็น e-bike ส่วนแดเนียลแล้วก็น้ำนะครับผมเขาจะใช้เป็นจักรยานธรรมดานะครับผมระยะทางก็ประมาณ 50 กิโล คุณแม่ไหวไหม ไม่ไหวก็ต้องไหว โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินลงเขานะครับ จากบ้านเพื่อจะไปเอาจักรยานนะครับผมแล้วจะไปเจอกันที่ร้านจักรยานครับผมไปพ่อดินพาเที่ยว แล้วตอนนี้นะครับเราก็ถึงร้านเช่าจักรยานแล้วเราติดต่อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมว่าวันนี้เราจะมาเอา e-bike 2อัน ไปเข้าไปดูข้างในกัน
You turn on up here. With plus and minus, you can choose how much support you want. So if you, yes, exactly. Like faster with plus and slower with minus. Tour is the average. Like this you use the most. And over here for the gentleman, here is the on button. And over here you turn up and down.
Yes, speed.
Plus and minus again.
Yes.
And as you can see, tour is in the middle. Exactly. You don't have to turn off. They turn off by themselves. You only have to turn on. Exactly.
Okay. Hello, Daniel. Are you ready?
And then it's easy when you
โอเค
อันนี้
พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับทุกท่าน เทสกระดิ่ง พร้อมไหมครับ Daniel, are you ready? Yeah, we ready to go.
And Daniel, and what about here?
อันนี้โลไอ้นี่ไง การปั่นการปั่นเกียร์เกียร์ ความนึกของนักการเลย งงอยู่งงโอเคเราไปกันครับ ก็เวลาเราจะข้ามถนนนะครับ ถ้าเกิดเราจูงจักรยานเนี่ยรถเขาจะจอดให้ แต่ถ้าเราปั่นจักรยานรถเขาอาจจะมาสอยเราได้ แนะนำถ้าเรายังไม่ได้ปั่นเราจูงข้ามถนนดีกว่า และที่สำคัญอย่าลืมหมวกกันน็อกด้วย
อันนี้ของ
Helmet helmet
ปรับนี้นะใส่ไปก่อนหลวมหลวม หลวมหรือไม่หลวมปรับข้างหลัง
ได้เลยโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะปั่นทั้งหมด 50 กิโลนะครับผม ไปปั่นไปกินไปนะครับผม อากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเย็นไม่ถึง 20 องศานะครับผม แต่ว่าบอกเลยว่า e-bike นี่ ปั่นง่ายมาก นะครับผม น่าจะซื้อไว้ที่บ้านสักอันหนึ่ง ไม่ต้องใช้แรงอะไรเลย ประเด็นคือตูดนี่แหละ พอปั่นเสร็จตูดจะนั่งได้ไหม โอเค ไป สวยสวยสวย แล้วด้านซ้ายของเรานี่นะครับ ก็คือเป็นไร่องุ่น สดๆนะครับผมแต่ช่วงนี้องุ่นยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็เห็นต้นองุ่นไปก่อน ด้านนี้นะครับผมเป็นทะเลสาบคอนสแตนต์นะครับผม สองข้างทางเราก็จะปั่นไปเรื่อยๆ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เขาให้น้ำองุ่นหรือเปล่า เฮ้ยเรือบินเรือบิน ของจริงแท้ๆ อันนี้นะครับผมจะเป็นท่าเรือนะครับผมที่แดเนียลเขาขึ้นไปทำงานทุกวันข้ามไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมเป็นฝั่งด้านนู้น นะครับโอ้ ขึ้นเนิน บอกเลยว่าง่ายมาก ตอนนี้เราถึงลูเซิร์นแล้วไม่ใช่
เดี๋ยวค่อยนั่งรถเมล์ไปเมืองขึ้นตรงปราสาท
อันนี้เมืองอะไรอะ
แมสบอก
แมสบวก แล้วที่นี่คือแมสบวก ยังสวยอ่ะดูสิดูสิ บอกเลยนะครับถ้าไม่ได้ปั่นจักรยานไม่ได้เห็นวิวอย่างนี้จริงๆ สุดยอดสวยทุกมุม แล้วจุดนี้ก็คือแมชบวกนะครับผม เราก็จะต้องจูงจักรยานนะครับเพื่อจะไปดูตรงยอดข้างหน้านั่นนะครับผม อากาศตอนนี้ก็มันไม่ถึง20องศา สบายสบายสบายไหมคุณแม่ โอเคไหม เมื่อยตูดยัง นี่โจยจุกไปแล้วเนี่ย
ก็อยากอาศัยใส่แว่น
เอาแว่นป่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวค่าแว่น
ได้ ไกด์ครับไกด์ เดี๋ยวเราจะเริ่มกินตอนไหนครับ นี่ผู้ชมลองดูว่าเราจะกินอะไรอยู่
เอานี่ไลฟ์เหรอ อ๋อนี่ดูไลฟ์เรามาครึ่งทางอันนี้เรามาได้ประมาณ3%แล้ว
อ่าฮะ 3% 3% นี่เจ็บตูดแล้วเนี่ย เป็นไงครับคุณแม่สำหรับ 3% แรก อะไรครับ ตัวอะไร
เรือบิน
เรือบิน ชัด
ห้องน้ำอยู่นี่นะใครห้องน้ำ
ตรงไหนครับห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่อ๋อเนี่ยตรงเนี้ยตรง
เอาไป
ระหว่างไร่ไวน์
station หน้าได้ station หน้า
อาจจะหน้ามี
ตอนนี้เราแก้ปัญหาเรื่องหมวกกันน็อกก่อนนะครับเนื่องจากหัวเราโตเกินไป
เออ
ถอดออกหลุดเลย แล้วตอนนี้นะครับเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ ไปหมู่บ้านต่อไป เป้าหมายต่อไปที่เราตั้งใจจะไปก็คือเป็นไร่ไวน์อยู่ด้านบนต้องใช้พลังงานอย่างมากมายไปตามพ่อดินไปดูกันนะครับ ไหนบอกว่า e-bike วะ มันได้ครึ่งทาง ปั่นไม่ไป โอ้ย ดูดิ จะเป็นลม
I don't know
ฮะ
what's going on.
โอ้ ดูพี่ชงยูซีพี่ชงไหมเป็นอะไร
I think
เออพี่ชง come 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 อ้าว what about it so very strong
But at the beginning it was okay, it was easy. You passed me like very fast.
ใช่
I said like slow down, slow down. Wait for me.
ไปต่อ
มันเปลี่ยนกลับ
หลังจากพักเหนื่อยครับผม เราก็ไปกันต่อนะครับ วิว100 ล้าน เยอรมนี โอ้โห โอ้โหโอ้ my god
ระหว่างสงคราม
อะไรอะอะไรตาย
ทหาร
ทหาร
ยังไม่ฟังกันเลย
อ้าวก็
แล้วนี่อยู่สวิตเหรอ
ตอนนี้อยู่สวิตเหรอ
ไม่ ไม่เราอันนี้อยู่เยอรมันแต่ว่าเขาสร้างอนุสรณ์ไว้
อ๋อ
สร้างอนุสาวรีย์ไว้เป็นอนุสรณ์สถานสำหรับทหารที่ทหารเยอรมันที่ตาย ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งช่วงที่แบบเขาแลกเปลี่ยนทหารกัน
โอเคแบบนี้นี่เอง โอ้ยอันนี้ร้านสามารถนั่งกินไวน์ได้ตรงนี้ด้วยโอ้สุดยอด นี่ดอกไม้วันจันทร์วันพฤหัสเอาไปฝากแม่เลย
อาทิตย์
นี่แม่ไม่ได้มา อันนี้เราไปเมืองอะไรต่อครับ
หลังจากแมสบัวแล้วก็ไปไล่วายแล้ว อันนี้ก็เป็นเมืองฮักเนา
ฮักนาวครับฮักนาวคล้ายๆกับฮักนาว ใช่ป่ะจำง่ายๆฮักนาว ดูความสวยมันเป็นไงครับ
สวยไหม
แล้วตอนนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะแวะพักเข้าห้องน้ำก่อนนะข้างหน้าเราไม่รู้ว่าห้องน้ำจะอยู่ตรงไหนนะครับเราแวะที่ตรงเมืองนี้ก่อน